ถ้าเรามองสิ่งที่ขาดที่พร่อง เราก็ขาดเราก็พร่อง มีนิทานเรื่องหนึ่งเล่าถึงลิงตัวหนึ่ง ลิงตัวนี้ก็อาศัยอยู่ในป่า ในป่าแห่งนี้เองมีเส้นทางที่พ่อค้าต้องเดินทางข้ามเมืองอยู่บ่อยๆ ครั้งหนึ่งก็มีพ่อค้ากลุ่มหนึ่ง ตั้งเต็นท์ อยู่กลางป่า ในเหล่าเต็นท์ ที่พักอาศัยนั่นเองก็มีที่เก็บอาหารอยู่ ลิงตัวนี้ก็เข้าไปหาอาหารใน ที่เก็บเสบียงของพ่อค้า ก็ไปเจอถังถั่วเข้า พอเห็นถั่วได้ลองกินก็รู้สึกโอ้ผลไม้ชนิดนี้ อร่อยเหลือเกิน มีความหวานมัน ลิงก็ชอบ ก็พยายามกำให้ได้กว้างที่สุด แต่มือสองมือก็รู้สึกน้อยไป ก็พยายามยัดใส่ปากจนแก้มป่อง เพราะยัดอย่างเต็มที่ แล้วก็คว้าเต็มมือสองมือ แล้วก็พยายาม แอบหนีออกไป ขณะที่กำลังหนีออกไปมันก็ลำบาก เพราะปากก็เต็มไปด้วยถั่ว มือก็เต็มไปด้วยถั่ว ก็เดินทางได้ช้ามากลำบาก ผู้ต่อมาก็ลิงก็ พลาด มีเม็ดถั่วเม็ดหนึ่งลอดระหว่างนิ้วออกไป พอเม็ดถั่วตรงนี้ตกไปลิงก็ตกใจ พยายามจะคว้าถั่วเม็ดนั้น ถั่วก็กลิ้งเข้าไปในพงหญ้า เห็นอย่างนั้นลิงก็พยายามเข้าไปคว้า แต่พอจะคว้าก็ไม่ถนัด เพราะมือเต็มไปด้วยถั่ว ปากก็เต็มไปด้วยถั่ว จึงทิ้งถั่วในมือทั้งสองข้างเพื่อคุ้ยเขี่ยหาถั่วหนึ่งเม็ด ที่หายไป ทำไปทำมาก็เหนื่อยหายใจไม่ทันก็คายถั่วในปากทิ้ง แล้วก็เริ่มหาถั่วหนึ่งเม็ดต่อ สุดท้ายลิงก็นั่งเศร้าเสียใจ เพราะไม่สามารถหาถั่วหนึ่งเม็ด ที่หายไปได้ เราฟังเรื่องราวของลิงแล้วก็ว่าเอ๊ะลิงตัวนี้ทำไม ติงตองจัง อ่า เพียงถั่วแค่หายไปเม็ดเดียวก็มาเสียใจ ถั่วในมือเยอะแยะ ถั่วในปากก็มาก ให้ความสำคัญต่อถั่วเม็ดเดียวจนทิ้งถั่วที่มีทั้งหมด บางครั้งชีวิตคนเราก็มีบางโอกาส บางครั้งที่เราก็มี ความคิดไม่ต่างจากลิง บางครั้งคนบางคนสูญเสียคนรัก อกหัก เรากลับให้ค่าสิ่งที่เราสูญเสียไปแล้ว แล้วก็ทำลายชีวิต ไม่ได้คิดถึงคนอื่นที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องคุณพ่อคุณแม่ หรือคนที่รักเรามากมาย ให้คุณค่ากับคนไม่รักคนเดียว แล้วก็ทำลายตัวเอง ทำลายคนอื่นก็มีอยู่ หรือบางครั้งเราสูญเสียอะไรเล็กน้อยบางอย่าง ซึ่งมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต มันเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่ง หรือเป็นส่วนน้อยของชีวิตก็ตาม แต่เรากลับสูญเสียกำลังใจในการใช้ชีวิตที่เหลือทั้งหมดก็มีอยู่ ดังนั้นถ้าเราไม่ระวังเนี่ย เรามักจะเคยชินต่อการ มองแต่สิ่งที่พร่องสิ่งที่ขาด ซึ่งถ้าเรามองอย่างนี้เองมันก็ขาดพร่องสารพัดเรื่อง ถ้าเราไม่มองในสิ่งที่มีบ้าง เราก็ไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ จะรู้สึกขาดพร่องอยู่ตลอด โดยเฉพาะปัจจุบันเองในสังคมในโลก ก็มีคนพูดให้เรารู้สึกขาดพร่องอยู่ตลอด โดยการเห็นโดยการได้ยินจากสิ่งต่างๆที่รอบตัวเรา ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ดีพอ ยังขาดยังพร่องอยู่ ใจคนปัจจุบันจึงมีความสุขได้น้อย ดังนั้นเราต้องฝึกหัดตัวเองให้รู้จักมองในสิ่งที่มี อย่ามองแต่สิ่งที่พร่อง ใจเราจะเป็นสุขสงบเย็นได้มากขึ้น